สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ ส.พาโชคกับมาที่ ดอนปูตาครับ มาที่ดอนปูตาปูทองมาเฮานี่แหละครับ จากมื้อนี้ก็ สายแน่ละครับมื้อนี้ก็ได้ นี่แหละครับดอนปูตาตอนนี้ก็ มีอยู่ครับมีพี่น้องเพิ่นมาอยู่เรื่อยๆอยู่ครับตอนนี้ก็ได้ เดี๋ยวตาม ส.พาโชคมาครับเดี๋ยวสิพา พี่น้องเข้าไป ฟังพี่น้องเพิ่นฝันเพิ่นมาจากไสน้อเพิ่นฝัน ครับนี่แหละครับตาม ส.พาโชคมาครับ มาเบิ่งพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ด ขันดอกไม้อยู่คือเก่านี่ครับ นี่แหละครับเพิ่นก็เฮ็ด ไปทางไหน
ไปแต่แม่เพิ่นฝันอยู่พุ่นน่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ให้ผู้ขาถึงให้ถอนงวดที่มานี่
นี่แหละครับ
ผมก็สิมาดอก
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาแต่ทางไหนน้อคุณพ่อครับ
มาแต่กาฬสินธุ์ครับ
โอ้มาแต่ไกลอยู่ตัวนี้
ครับ
ฝันสองงวดแล้วปูไป
มาโดนแล้วบ่ครับ
มาโดนเตือนแล้วครับช่องไหนเนาะนี่เนาะ
อันนี้ ส.พาโชคครับ
โอ้ ส.พาโชคโอ้เบิ่งติดตามประจำโอ้ย
เคยเบิ่งบ่ครับคุณพ่อครับ
ประจำ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
โอ้ FC เด้นี่ FC
ครับขอบคุณหลายๆครับ โอ้มา ครับครับ
โอ้ยบ่อยากให้ออกไปไหนเด้อยากอายหมู่กัน
โอ้ย นี่แหละครับ
อยากลูกเขยมากกับลูกสาวลูกเขย
โอ้ครับ
บ่อายละ
ว่าอายแล้วเนาะครับอีพ่อเรามากับลูกสาวลูกเขยเพิ่นครับนี่แหละครับเพิ่นมาจากกาฬสินธุ์ครับ
เบิ่งประจำเบิ่งมาแต่หลายงวดแล้ว
ครับ ครับนี่แหละครับเพิ่นมาจาก
สพระโชค มนตการหมู่นี่รู้จักเบิดนั่นน่ะ
กาฬสินธุ์ครับ ครับผมครับผมก็มีแต่พี่แต่น้องแล้วพ่อครับ เป็นไงน้อคุณพ่อโชคดีหลายบ่ครับ
อันโชคดีบ่ทันหลาย
ครับผม
ก็มีแต่จิตใจอยากมาแต่ว่าก็เห็นแต่ว่าเพิ่นก็ไป ให้ว่าเพิ่นไปซะเนาะ
โอ้ปูไปหาบ่คุณพ่อครับ
ก็เพิ่นไปหาอยู่ไปฮอดอยู่เพราะว่าเป็นหยังเคยนึกถึงเคยอธิษฐาน
ครับผม
ก็เลย เกิดจากมาฝันเห็นอยู่ ซั่นดอก ก็ได้มา
ครับผม
พอดีว่าที่คันมีโชคมีลาภ มีค่าน้ำมูกน้ำมันก็ยังสิมาบัดนี้พอดีได้โอกาสลูกมาเยี่ยมก็เลย
ครับ
ลูกว่าพ่ออยากไปอยู่ว่าอยากไปไปก็สิพาไปว่าซั่นก็ได้มา
บ่เคยมาจากเทีย
บ่ทันมาจักเทื่อ แต่ว่ารู้จัก
โอ้มื้อนี้
คุณพ่อจำนี่ก็รู้จักอยู่ใน YouTube นี่ล่ะรู้จัก
ครับผม
<laughs> พ่อใหญ่รอบเมืองรู้จัก
รู้จักกันไกลเนาะคนกูเหมือนเนาะ
ครับ ไปทางป้ามือแรกผมก็เห็นเด้
โอ้เห็นอยู่บ่
เห็น
ถ้าเพิ่น
<laughs> ไปเรือขี่เรือไปผมก็เห็น
บ่
ครับ ตอนขึ้นสูบยาผมก็เห็น <laughs> เอ้ยเห็นเบิดหลาย หลายเดือนแล้วเด้
ติดตามตลอดตัว
ครับ ก็ได้มาเห็นซั่นดอก เอาสารมามื้อนั้นเอาหลังนี่มาผมก็เห็นนี่
อ
พูดื
ม
เสี่ยอดุล มาบ่มื้อนี้
บ่ทันมาหรอกที่ระเบิดคันมาเราก็สิลงไปดอนเราพุ่นล่ะ
บ่ครับ
มื้อนี้เสี่ยอดุลบ่ทันมาคุณพ่อ
ครับ
อยากบัดนี้อยากถามคุณพ่อเดะบัดนี้ฝันว่าจั่งใดน้อครับ
โอ้ฝันว่ามีงูใหญ่ไป เห็นงูใหญ่แต่ว่าตอน ก่อนที่เห็นงูใหญ่นี่ มีคนสามคนใส่เสื้อแดง ถือกล้องจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ยืนอยู่มองหน้าไปทางพุ่นน่ะมองมาทาง ผมอยู่เทิงเถียงนาหลังสูงสูง บาดนี้มีคนยืนอยู่สามคน ผมเห็นน่ะบาดนี้อีกสองคนหนึ่งย้าน แล่นหนีโตนน้ำหนีเลยเหลือผู้เดียว
โอ้
ผมก็เลยว่าห้วยย้านหยังน้อคือย้านคักย้านแหน่แท้
ผู้ชายผู้หญิงล่ะผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายครับถือกล้องจั่งซี้ล่ะ
เออ
คล้ายๆว่าสิถ่ายทำอิหยังสักอย่างนี่ล่ะ บาดนี้ก็เลย ต่อมาผมยืนเบิ่งอยู่มีงูใหญ่จงอางเป็นจงอางว่าซั่น โตบักใหญ่ แล่นเข้ามา ข้างๆเถียง แล่นมาก็ไปฮอดซื่อเถียงผมแล้วก็ ขดเข้าเกี่ยวเข้า เอาหัวเสียบลงขี้ตมผมก็นึกว่าโอ้เพิ่นมาแต่ไกลเพิ่นเมื่อยน้อซั่น
ครับ
เซามีแรงน้อว่าซั่นเมื่อยว่าซั่น เป็นคล้ายๆว่าเป็นงูมีศีลมีบุญจั่งซี้แหมแบบมีศีลมีธรรมเนี่ยนะบ่กัดบ่เฮ็ดให้ผู้ใด
ครับผม โอ้บ่เฮ็ดผู้ใดเดือดร้อนติ
ครับ ก็เลยมาขดเป็นคือจั่ง ขดเดียวเป็นขดเดียวเอาหัวเสียบลงตม
โอ้ครับ อืม
บาดนี้บ่เห็นหัวแต่ว่าเห็นเป็นลักษณะคล้ายๆตัวเลขจั่งซี้แหม
ครับผม
ผมคันแม่นเว้าก็คือสิแม่นเลขหกจั่งซี้นะ
โอ้ครับครับ
มีหางขึ้นเป็นสิเป็นเลขหกนี่ล่ะ
คือเลขหกติครับ
คันบ่หกก็แม่นเก้าวันทั่วไป
โอ้บ่หกก็เก้าเนาะครับเนาะ
บาดทีนี้ ผมก็ตีบ่ออกผมก็เว้าสู่ลูกสู่ เมียฟังอยู่
ครับผม
ก็เลยว่า ผมก็เลยตั้งอธิษฐานไว้ว่าถ้าผมถูกเลขจัก10,000อย่างต่ำ
ครับผม
อย่างน้อยอีหลีนี่พอได้ค่าน้ำมันผมสิมาผู้เดียวก็ได้
ครับผม
พอดีได้โอกาสลูกมา
ครับผม
เยี่ยมก็เลยว่าเว้าสู่ลูกฟังแล้วว่าพ่ออยากไปอยู่บ่คันอยากไปก็ไปมื้ออื่น ลูกเลยว่าจั่งซี้ก็เลยได้มาซั่นเดะ
อืม ครับผม ครับก็เลยได้มาติครับ
มาลูกพามาบัดนี้เลยบ่ได้เอารถเจ้าของมาคันแม่นมาเองผู้เดียวย้านมาบ่ถูกอยู่ซั่นดอก
<chuckles> ครับผม
ทางก็ยากอยู่
อืม
ทางมัน ลัดมานี่เนาะ
ครับผม บัดนี้คุณพ่อได้เลขตัวใดบัดนี้ครับที่ฝันแล้วนี่
อันผมก็ในคิ
เลขในใจครับ
ดในใจก็คิดว่าสิ ก็สิเป็น67หรือ60 90
67หรือ 90ไปจั่งซี้ติครับ
เพราะว่าผม ครับผมอยู่สูง
โอ้ครับ
แล้วเหลียวลงไปเนี่ยอันงูใหญ่เนี่ยอยู่ข้างล่าง
โอ้อยู่ข้างล่างสิครับ
ผมก็เลยถือว่าเป็นเลขต่ำยืนยันว่าออกล่างแน่นอน
โอ้โอ้น่าตัว90นี่บอกคุณพ่อน่าสิออกล่าง
ครับ ครับ
ตัวหนึ่งนี่น่าสิเป็น76ติ
ครับเพราะว่าก็งูก็มี6มี7 มี6มี 8มี
ครับ ที่ธรรมดานี่งูก็คือ7อยู่แล้วเนาะ
7 กับ9นี่แหละเนาะ
ครับบ่7ก็9ครับผม
ครับ เดี๋ยวถ้าโคดให้ผมนี่เป็นคือเลข6นี่นะ นี่แหละผมก็เลยตีใส่นี่แหละ
คุณพ่อเลยตีใส่เป็น67เนาะครับ
ครับ
แล้วก็90เนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้อันนี้ งามอยู่เดะครับเลขตัวนี้ก็ได้
ครับ
6790ครับท่านผู้ชมครับ ตามลักษณะความฝันของคุณพ่อ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้ออันนี้ก็พี่น้องก็ ถ้าถูกใจก็จังนำไปลงทุนครับ ถูกใจจังนำไปลงทุนเพราะว่า อันนี้ก็เป็นเลขความฝันเนาะครับฝันแล้วก็ มาตีมานิมไอ มาแปลเอานะครับ
ครับ
คุณพ่อเราก็แปลออกมาว่าได้76กับ90ครับอันนี้ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อครับท่านผู้ชมครับเอาไว้ เพราะเป็นแนวทางครับเพราะเป็นแนวทาง ถ้าเฮาชอบหรือตรงกับเลขในใจเฮาก็จังไปลงทุนครับ นี่ล่ะคุณพ่อเพิ่นก็ฝันจังซี่ล่ะคุณพ่อ บาดนี้ซื้อไปเลขอันซุมนี้คุณพ่อซื้อไปตอนนี้
ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่ครับ
ครับผมขอเบิ่งแหน่ครับ
อืม
โอ้คุณพ่อซื้อหลายใบอยู่ตัวนี้
นี่90ครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมคุณพ่อท่านก็ซื้อมาแล้ว
59
890
59นี่67 97นี่แหละครับ 57ไปจังซี่ล่ะ
เนาะ คุณพ่อเพิ่นซื้อ57ครับ
97
97ครับ
67
67เนี่ยครับคุณพ่อเพิ่นก็ซื้อตามความฝันเพิ่นล่ะคือครับบ่เห็นแต่90
90ก็มีอยู่ตัว
90
โอ้มีเนาะซื้อหรืออันเบิ่งแล้ว
มีอยู่ตัว มีอยู่ เห็นแล้วเบิ่งอยู่ว่างั้น
อันที่แรกบ่
90นี่ครับ
อันที่แรกบ่เนาะโอ้นี่ครับ
890นี่
90ครับ
ครับ
90 67นี่ล่ะตาม
ครับ
อันนี้ก็ตามความเชื่อของคุณพ่อเพิ่นเนาะครับเพิ่นครับ
เล่าคู่ตัว
ครับ เราเอาตามความฝันหมดครับเนี่ย
ครับ
เพิ่นก็มาเล่าให้ไอ้พ่อจำเฮาฟังนี่แหละครับ ว่าน่าเลขที่มันน่าจะเป็นเนาะครับเนาะ
ครับ
น่าจะเป็นไปได้ มันก็บ่แน่เนาะมันเป็นไปได้เมื่อ ทุกสิ่งก็ได้ อีพอจำเฮาฝันวางได้บ่พอ
บ่ฝันหยังมึงวะบ่ฝัน
ฝัน
สองคืนแล้วบ่ฝัน
บ่ครับ
ตั้งแต่ 25มานี่บ่ฝันเลยนัวพอ
ตั้งแต่ ได้จับกบมาบ่ได้ฝันอีกเลยบ่พ่อ
ฝันอยู่ฝันหลังจากคนก็ฝันอยู่แต่ว่ามันบ่ได้ฝันมาสองคืนแล้ว
ว่า โอ้ครับ
มีแต่นอนหลับบ่ได้ฝันหยัง
<laughs> นอนดีเนาะ
นอนดี
มันก็เอาแน่นอนบ่ได้เนาะความฝัน
ถ้าลางมื้อก็จื่อบ่ได้อยู่ความฝัน
แม่น
ถ้าลางมื้อนี่ว่ามันนั่น อยู่ในหนังจื่อได้เบิดไปใส่ในความฝันมัน
เออแม่นอยู่ ลางเที่ยนี่ฝันจื่อได้จนว่าลืม บ่ลืมพู้นเดะคิดไป
เออเป็นเรื่องเป็นราวไป
เออแม่นอยู่
งวดที่ผ่านมาคุณพ่อถูกบ่ครับได้บ่
อันงวดที่ผ่านมามันออกหยังก่อล่ะออก
ก็มี 46กับ61บน661 บน
เออ 46 ผม อันเมียผมถูก50 บาท
อ๋อ
เขาให้25 บาท เขาให้ครึ่งหนึ่งเท่านั้นล่ะ
อ๋อ คือบาทหนึ่งนี่มันสิได้70 บาทบ่พอหรือจั่งใด
ครับ ประมาณนั้นล่ะ บาดนี้เขาจ่ายเครื่องค่า
เขาจ่ายครึ่งค่าก็เลยได้25 บาทเนาะอันคือลงทุน50ได้25
ครับ
บาท
ครับ บ่ได้ทุน
คือเงิน <laughs> ขาดทุนติครับ
ครับ
ครับงวดนี้เอาใหม่เนาะครับเนาะ
ครับ
น่าสิโชคดีได้ฝันเห็นงูพร้อมเนาะ
ครับ
คนฝันเห็นงูหลายตัว
ฝันเห็นงูมันก็มีแต่7เท่านั้นแหล้วพอเลขอาจสิมี7อยู่เด้นี่ เนาะ ผู้ใดก็เห็นแต่งูแต่งูงูก็เป็น7อยู่แล้ว
ครับ อัน สพโชค อั่นฝันดีนำหมู่ล่ะครับ
เว้าเพื่อนผมโลด บ่ใครฝันมีแต่หาเลขให้หมู่
<laughs> บ่ครับ
ครับ
มีแต่ให้หมู่ฝัน
อืม
ให้หมู่ฝัน
<laughs>
มีแต่ให้หมู่ฝันให้ฟัง
ครับ
เว้าพื้นเลขก็ งวดก่อนนี่เฮ็ดเลขวิ่ง งวดก่อนบ่เข้างวดก่อนพุ่นเข้าอยู่มันได้4ตัวเดียว งวดวันนึงได้0ตัวเดียวกันบ่เข้าแต่ว่างวดนี้ได้5ตัวเดียวของผม
โอ้ครับ
เลขวิ่ง งวดก่อนนี่บ่เข้างวดก่อนนี่พุ่นเข้า
ครับ
งวดนี้อาจสิเข้าก็ได้เพราะว่ามันได้5ตัวเดียวเลขวิ่งคุณพ่อ มันก็บ่แน่เนาะอาจสิ เอาไปใส่ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้5ก็ได้ ใส่5ใส่กับ7ก็ได้
ครับ
ใส่กับ9ก็ได้ ตามที่เฮ็ดมาก็บ่ใครผิดแต่ว่างวดบางหนึ่งผิด มันเป็นเลขตัวเดียวคุณพ่อ
อ๋อ
ครับ แต่ว่าผมก็เฮ็ดเลข
ส่วนมากมันจะถูก หลัก หน่วยหลักสิบ
ส่วนมากนี่มันก็สิอยู่ เป็นทั้งหน่วยทั้งสิบคุณพ่อแล้วก็เป็นทั้งบนทั้งล่างครับคือ
ครับ ครับ
ก็เอาแน่นอนบ่ได้เนาะเอาเพิ่นตัวเลขแต่ว่ามันเข้า
ครับ
แต่ก่อนนี่มันก็สิเข้าล่างล่ะเป็นส่วนมาก
ครับ
เข้าล่างเป็นส่วนมาก ก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งเพื่อบางที่อาจสิเข้ากับตัวหนึ่งตัวใดได้ครับ
ครับ
ก็มีหลายเจ้าอยู่ที่เพิ่นบอกผมมาว่าบางคนก็ว่าได้สองตัวเดียวจังซี่นะครับ
ครับ
คันจังผู้หนึ่งทางบ้านดงย่างนี่ เพิ่นก็ว่า เลขล่างให้รูดหก ว่าซั่น
ครับ
เลขล่างรูดหกว่าซั่นเขาเจ้าเคยถืกหลายแสนซุ่มนี่ ถืกอยู่ประจำว่าถืกทุกงวดเพิ่นละเพิ่นว่า
ครับ
มามื้อนั้นก็ได้สัมภาษณ์เพิ่นอยู่เพิ่นมา ดอนปูเฮานี่ล่ะ
ครับ
ก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะเฮาก็วิเคราะห์กันไปเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ครับก็ขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมคุณพ่อที่เพิ่นมาจากกาฬสินธุ์เพิ่นกะ เว้าความฝันให้ฟังจังซี่แหละครับกับพี่น้องกะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ถูกใจก็ยังไปลงทุนครับผิดถูกอย่าว่ากันนะครับเด้อพี่น้องก็ได้ สำหรับคลิปนี้คือสิพอแค่นี้แหละครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนี้ด้วยครับขอบคุณครับ